ถ้าสมมติว่าลูกค้าเนี่ยมีห้องเครื่องเดิมๆมาใช่ไหมพี่
ครับ
แล้ว เอาคันนี้เลย จบไปเท่าไหร่พี่คันนี้
คันนี้ จบไปที่ 160,000ถ้วน
160,000 บาท
60,000 บาทถ้วน ประกันปีหนึ่ง
ประกันปีหนึ่งการใช้งานยาวๆเลยสวยงามนะพี่
ใช่
สวัสดีครับผมแอดมินเพจติ่งรถซิ่ง Society นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาอยู่กับ ISUZU ALLNEW ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็น 1.9 หรือตัวไหนพอดีว่าเป็นรถจากทางร้านของพี่ชัยสเปกบาร์เนาะแล้วก็จะเป็นWCS อินเตอร์ เดี๋ยวผมจะให้พี่ชัย พาเพื่อนๆมาดูว่ารถลำนี้เนี่ยก่อนจะส่งลูกค้าว่าห้องเครื่องจะสวยขนาดไหนแต่ผมไปแอบดูมาแล้วแต่ว่า สีนี่แบบเป็นเกรดมากเดี๋ยวผมขอเชิญพี่ชัยครับมาแนะนำเพื่อนๆเนาะพี่ชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมก็คือตัวนี้เป็นรถลูกค้าของพี่
ใช่ครับใช่ครับ
กำลังจะส่งมอบเร็วๆนี้แหละ
ใช่ครับ
เสร็จเรียบร้อย 100% แล้ว
เสร็จเรียบร้อยครับผม
100% เดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันดีกว่าคือคันนี้มันเป็นเครื่องตัวไหนนะพี่
เป็นเครื่อง All New เครื่อง 2005 ครับ
เครื่อง 2005อ๋อแสดงว่าตัวนี้เป็นปี12ถึง15
ครับ
16 นี่แหละ
15 16ประมาณนั้นครับ
ก็คือเดี๋ยวตัวนี้เรามาดูภายนอกดีกว่าเขาทำเป็นสีแดงอะไรพี่
ตัวนี้จะเป็นสีแดงแก้วครับเหลือบมุก
แดงแก้วเหลือบมุก
ครับ
เนี่ย
จะวิบวับมาก
บิ๊บบัม <laughs> เป็นเกล็ดเลย
สี จะวิบวับมาก
พี่พอทราบไหมเขาทำมาจากที่ไหนอะ
คันนี้รู้สึกว่าจะทำมาที่คลองห้า นะครับ
อู่ที่คลองห้าทำสี
อู่ที่คลองห้าทำสีมาให้
สวยงามเลยตัวนี้ก็คือเป็นสเต็ปซิ่งเลยเนาะพี่รู้ไหมว่าคันนี้เขาโหลดไปเท่าไหร่ข้างหน้า ตัวนี้
ตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าโหลดไปเท่าไหร่น่าจะมีข้างหน้านี่ จะ3 นิ้วน่าจะได้
เอาแบบคือรายละเอียดภายนอกไม่ค่อยรู้แต่ในเครื่องเนี่ยของพี่แน่นอน
ครับเพราะว่าในเครื่องเนี่ย มาเดิมๆเลยแล้วมาจัดห้องเครื่องที่ผมใหม่หมด
จบที่พี่ชัยเลย
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวเราลามห้องเครื่องสุดท้ายเดี๋ยวมาดูด้านหน้านะเพื่อนๆด้านหน้าก็นี่ประมาณ5 นิ้วสอด พี่เขาน่าจะจับเป็น แม็กเขากวางนะพี่นะ รัดด้วยยางเลนเซลเบอร์เท่าไหร่ไม่รู้
เป็นโซ่
เบอร์ 285/35 18เนาะล้อหน้า ข้างหน้าโหลดประมาณ 5 นิ้วสอดผม แต่ก็ทรงหล่อวัยรุ่นเลยเนาะพี่เนาะ
ครับ
แล้วก็เป็นประตู4บาน
ประตูคาร์บอน4 บานครับลาย2
อ๋อลาย2
ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็มีคาร์บสแควร์
ครับ
ใช่ครับก็คือตัวนี้ ก็คือเขาทำสีมาแล้วก็ภายในห้องเครื่องก็ยังไม่ได้ทำสีมา
ยังไม่ได้ทำสีมาครับ
ครับ มาดูด้านท้าย ด้านท้ายตัวนี้ก็น่าจะเป็น3 นิ้วสอด3 นิ้วสอดน่าจะประมาณโหลด5โหลด4เนาะ
ครับ
มีกล่องโหลดก็เป็น เลนเซลเหมือนกันอยู่ที่ 335/30 ขอบ 18เนาะพี่เนาะตัวนี้
อ๋อพอโหดเลย
ทรงหล่อเลย
หล่อเลย
ล้น
<laughs>
ผมว่า ใส่แดปเตอร์นี่ประมาณ 1.2 แล้วก็จะเป็น โอ้โหล้นประมาณ เกือบครึ่งยางแล้วมั้งผมว่าประมาณ3 นิ้วได้
เกือบครึ่งยางอ่ะฝ่ามือนึงอ่ะ
ฝ่ามือหนึ่ง
ฝ่ามือนึง
เข้าด่านนี้ไม่ต้องสืบเลยเจ้าของรถมาดูด้านท้ายนะพี่ ด้านท้ายก็จะเป็นฝา หุ้ม
ฝาหุ้มคาร์บอนครับเป็นฝาแท้หุ้ม
ลาย 2 ครับ
ลายสองนะครับ
ก็คือไฟท้ายพี่เขาก็จะเปลี่ยนเป็นของ U4 มาตัวนี้ LED
ครับเป็น LED ครับผมแล้วก็จะมีกรอบป้ายทะเบียนครับของเม้งซัง
ครับผม จบที่พี่
ใช่
อันนี้ผมไม่เคยซื้อเลยนะพี่ผมขอทราบราคาได้ไหมขายกันอยู่เท่าไหร่
ตัวนี้คู่หนึ่งนะ
ครับหน้าหลัง
หน้าหลังอ่ะ อยู่ 4,500
หน้าหลัง 4,500 เฉพาะป้ายทะเบียน
ครับ
โอ้ไปจอดสุ่มสี่สุ่มห้าเขาขโมยเอาได้เลยเด็ก
ไม่ได้
<laughs> โอ้เสี่ยงอย่างดีเลย ส่วนด้านท้ายเขาก็จะเป็นเลดแท็กเนาะ
ครับ
เลดแท็กคู่หนึ่ง
ครับ
มี AR ไหม ยังไม่ทำ AR ตัวนี้
ยังไม่ทำครับมีวาล์วคัสซี
กับเดี๋ยว มีวอลคัสซี
ครับมีวาล์วคัสซี
โอ้แสดงว่าหลังนี่
เยอะเลยเยอะ
เยอะเลย
เยอะเยอะ
<laughs> บอกไม่ได้ว่าเท่าไหร่แต่มีวอลคัสซีด้วย
เยอะเยอะครับ
โอ้ทีเด็ดเลยแล้วก็
แล้วก็ย้ายแบตนะครับ
ย้ายแบตไว้ท้าย
ครับย้ายแบต
อันนี้ก็ย้ายที่พี่เหมือนกัน
ใช่ครับก็ย้ายแบตพร้อมถาดแบตแล้วก็ขั้วปลดเร็ว
ขั้วปลดเร็วผมขออนุญาตเปิดได้นะพี่
ได้ครับ
ไม่เคยเห็นว่ามันเป็นแบบไหน
ดึงทางนี้ครับ
เรา นี่
ใช่ครับดึงแรงๆใช่
ดึงขึ้นแล้วเปิดเลยอะพี่ ไปไงพี่สาธิตหน่อย
ดึงแรงๆอ่ะ
<laughs> กลัวหัก
นี่ครับ
แล้วก็ดึงขึ้นได้เลย
มัน ก็ดึงขึ้นได้เลยแล้วก็ปลดออกได้เลย ก็ปลดเร็ว
ขั้วปลดเร็วเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันผม ก็คือมันก็สะดวกในการไม่ต้องมาขันไม่อะไรเยอะเนาะ
ใช่ครับ
โอ้สวยงามเลย แล้วก็จะมีค้ำฟรีสายฟ้าข้างในเก่งนะ
ปีสายฟ้านี่เป็นไทเทแท้
ไทเทแท้
ใช่ครับ
เส้นหนึ่งประมาณเท่าไหร่ไม่รู้พี่
เส้นหนึ่งนี่ก็ 5-6 พันได้ครับ
5-6 พันได้ สวยงามเลยเดี๋ยวไปดูภายในดีกว่าเดี๋ยวพี่อยู่ฝั่งนี้ก็ได้พี่เดี๋ยวผมไปฝั่งนี้
ครับ
โอ้ สวยงามไปสีแบบ สุดๆขออนุญาตเปิดฝั่งนี้นะพี่ เดี๋ยวพี่ชัยตัวนี้ไล่ตั้งแต่ฝั่งนี้เลยพี่คืออะไรมั่งครับ
ครับตัวนี้จะเป็น วัด boost นะครับ3หลุมก็จะมีวัด boost PPRC แท้นะครับแล้วก็วัดแรงดันน้ำมันปั๊มติ๊กนะครับ PPRC แท้
ครับ ครับ
ส่วนตัวเลขเนี่ยจะเป็นวัดแรงดันท้ายราง
จบที่พี่หมดเลยชุดนี้
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีมอสเกต
ตัวมอนเตอร์เกตนี่ลูกค้าติดมาแล้ว
ครับแล้วก็จะเป็นคอบางแป้นแต่เนาะ
ครับผม ครับ
อ๋อแล้วก็เปลี่ยนจอเครื่องเล่นสวยงามธรรมดา
ครับ
เบาะตัวนี้เขาเรียกหลังแข็งใช่ไหมพี่
ใช่เป็นเบาะหลังแข็งครับ
ผมว่ามันก็ คล้ายๆพวกเคอร์กี้เนาะแต่มันมีผ้ามีอะไรมาให้เราเลย
ครับ
สวยงามเลยพี่ตัวนี้ก็คือเป็น Recaro เนาะ ก็คือสามารถปรับถอยหลังหน้าหลังได้เหมือนเดิม
ครับแต่ปรับเอนไม่ได้นะครับ
ปรับเอนไม่ได้เพราะเป็นตัวหลังแข็ง
ครับ ครับ
โอ้สวยงามเลยพี่เดี๋ยวไปดูด้านหน้าเนาะพี่นะ
ครับผม
อันนี้ผมปลดได้เลยไหมพี่
เดี๋ยวเอาคลิปออก
เดี๋ยวพี่เอากิ๊บออกก่อนก็ได้
โอเคครับ
ครับผมปลดเลยนะพี่
ครับ
ทีนี้ก็คือ เต็มๆแหละของพี่แน่นอน
ครับผมมาเดิมๆเลย
สวยงามเลยคันนี้
มาห้องเครื่องเดิมๆเลยครับคันนี้
มาห้องเครื่องเดิมๆเดี๋ยวมาดูภายหน้าก่อนถ้างั้น ก็คือตัวนี้มันเป็น all new แต่เจ้าของรถมาทำเป็น
เป็น All New ครับ ตัวไฟนี่จะเป็นของ MU-X นะครับ
ครับ
ของ MU-X ปี 18 นะ
ครับผมไฟคู่หนึ่ง
แล้วก็หน้ากันชนเนี่ยจะเป็นของปี 2020
ครับตัด สูงแปลงเตี้ยตัด
สูงแปลงเตี้ยครับ
20พร้อมกระจัง
ใช่ครับ
แล้วก็มาจบด้วยโลโก้ไทเท
2020 ครับโลโก้ก็เป็นของเม้งซังครับอยู่
แพงเหมือนกัน
1,800
โอ้เอาเรื่องเหมือนกันเนาะ
โลโก้ ครับ
แต่ละอัน
แล้วก็ป้ายทะเบียนก็จะเป็นเม้งซังหมดเลย
อ๋อคู่กันที่กับหน้าหลังเนาะ
ใช่เป็นไทเทแท้หมดเลย
ครับผม ครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียด ตัวนี้ก็คือเครื่องยนต์นี่เราไม่แน่ใจว่าเขาทำอะไรมาบ้างใช่ไหมพี่
ภายในนี่ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
แต่
น่าจะมีไล่ข้างมาแล้ว
ครับแต่เก็บสวยงามนี่อยู่ที่เราเนาะ
ใช่
เดี๋ยวเอาเป็นเทอร์โบตัวนี้มันเป็นเทอร์โบอะไรพี่ตัวนี้ น่าจะ
ตัวนี้น่าจะเป็นเทอร์โบ 3,000 นะครับ
3,000 ปาก
แต่ปากไม่แน่ใจ
ครับ
ครับ
ก็คือเอาไล่ก่อนเลยเอา ตั้งแต่ฝั่งนู้นเลยพี่ที่ยึด
ที่ยึดนะครับก็จะเป็นค้ำฝากระโปรง
ครับ
นะครับเป็นค้ำฝาโปรงตั้งของ HTD นะครับแล้วก็มีน็อตตะคม
ก็คือห้องเครื่องนี้ไล่เก็บหมดทุกจุด
ใช่ใช่
เล็กๆน้อยๆก็เอา
ใช่ใช่
โหสุด
ครับ
ก็คือ
ส่วนตัวนี้จะเป็นสายของวัดบูธกับตัววัดแรงดันน้ำมันปั๊มติ๊กนะครับ จะเจาะเข้าไปในผนังแล้วก็จะมีหัว fitting อีกฝั่งหนึ่งรับ
ครับ
นะครับ
ก็คือใส่หัว fitting ทั้งหมดเลยที่ผ่านจากพี่
ทั้งหมดเลยครับ ใช่ใช่
อ๋อโทน ดำแดง
ดำแดงครับ
ครับผมแล้วมาชุดนี้เลยพี่
เป็น PPRC นะครับชุดเบรกเนี่ยก็จะมีกระปุกเบรกนะครับ HPD นะครับแล้วก็สวิตช์
ครับ
burn
ครับ
ส่วน สายเนี่ยจะเป็นหัว fitting ทั้งหมดนะครับของ PPRC
ครับแล้วก็ฝาครอบ
นะครับเป็นวาล์ว กันกลับนะครับส่วนกระปุกเบรกเนี่ย จะเป็นกระปุกเบรกเดิมนะครับทำสี
ครับ
นะครับ
พี่ก็ทำเพ้นลายกันเอง
ใช่
อ๋อไอ้กลมๆนั่นเขาเรียกอะไรนะพี่
วาล์วนะครับวาล์วกันกลับ เป็นลมเดินทางเดียวนะครับกันลมย้อน
อ๋อ
เป็นวาล์วลมกันกลับ
ครับผม ปั๊มคลัตช์ใช่ไหมพี่
ใช่
อ่า
ปั๊มคลัตช์นี่ก็จะเป็นสายนะครับหัว fitting
ครับ แล้วก็แผ่นเพจ
ทั้งหมด
HPD ด้วย
ใช่
ครับผมแล้วก็ เอาไปทีละฝั่งเลยนะมาฝั่งนี้ก็คือหัว ระบายไอใช่ไหมพี่
ฝาปิดระบายไอนะครับ
ครับผม
แล้วก็สายระบายไอนะครับ PP แผ่นอุด
ครับ
EGR นะครับ
ครับผม
HPD
ก็คือชุดปีเนียมที่เป็นสำเร็จเนี่ยจะเป็นโทนสีแดงของ HPD
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
ครับผม
แล้วก็
น็อตเนี่ยจะเป็นหน้าคมทั้งหมดนะ
ทั้งคัน
ทั้งคันครับ
ครับผมแล้วก็ไอชุบโครเมียมเลยพี่
ชุบโครเมียมเนี่ยเราถอดชิ้นส่วนอะไหล่เดิมนะครับทั้งหมดเราไปส่งร้านลงชุบนะครับก็ชุบโครเมียม
ครับ พี่ไล่หน่อยได้ไหมว่าเอาอะไรไปชุบบ้าง
ก็จะมี ท่อน้ำนะครับเส้นนี้
ครับผม
ท่อน้ำ เข้าหม้อน้ำนะครับ
ครับ
หนึ่งเส้นแล้วก็ไดนะครับไดชาร์จ
ครับ ครับผม
ขายึดไดชาร์จนะครับผู้เล่ตัวตั้งสายพานล่าง
ครับ ครับ
ตัวตั้งสายพานบนนะครับ
ครับ
ผู้เล่ปั๊มน้ำ
ครับ
ผู้เล่หน้าเครื่องนะครับ
โห เงาวิบวับ
แล้วก็พวกแป๊บหัวฉีดทั้งหมดนะครับ
อ๋อนี่ด้วย
ครับ
สุดๆไปเลยแล้วก็ฝา
ฝาก็เป็นทำสีนะครับตัดเรียบของเดิมมันจะมีเสาตั้ง
อืม ครับ
ทั้งหมด ตัดออกหมด
เรา เรา
นะครับ
เราปาดหน้าให้มันเรียบ
ใช่ตัดเรียบแล้วก็เพ้นทำสี
แล้ว
นะครับ
ก็คือตัวนี้สายไฟหัวฉีดพี่ก็เก็บหมดเลย
ใช่
โอ้สวยงามเลย
เก็บสายไฟหัวฉีดใหม่แล้วก็กิ๊บล็อกเนี่ยเล็กๆน้อยๆเราส่งชุบหมดนะครับ
ครับ เล็กๆน้อยๆทีละจุดทีละจุดพี่ก็ใส่
ใช่ ใช่
โอ้
ของเดิมมันเป็นของเดิมแล้วผมส่งไปชุบนะครับ ชุบเป็นโครเมียม
เพื่อให้มันรายละเอียดให้มันได้มากที่สุด
ใช่ใช่ให้มันดูใหม่มากที่สุดนะครับ
โอ้ เนี่ยลูกค้าถือเพื่อนๆที่ดูนะครับใครสนใจอยากทำห้องเครื่องสวยๆราคาเท่าไหร่เดี๋ยวทักแชทหาพี่ชัยได้คือเก็บทุกจุดจริงๆนะเพื่อนๆนิดๆหน่อยๆเอาให้หมด
เอาให้หมดครับ
โอ้สวยงามอ้าวพี่แล้วชุดนี้อ่ะ
เป็น สายแอร์นะครับโทนแดงดำ
ครับ
ลูกค้าเขาเน้นมานะครับ ก็จะ
อืม
มีแผ่นปิด HPD แล้วก็จุกปิดแอร์นะครับเป็นไทเทแท้ของ
ครับผม
HPD
ของ HPD เหมือนกัน
ใช่
แค่เล็กๆเนี่ยแพงไหมพี่
เล็กๆนี่ก็500-600เหมือนกัน
600โอ้สวยงามเลย ที่ วัดน้ำมันเครื่อง
ครับที่วัดน้ำมันเครื่อง
พี่ก็ขายงขายึดสร้างเอง
ใช่ใช่
แล้วก็ส่งชุบด้วย
ครับ
โอ้สวยงามเลยแป๊บต่างๆนี่เก็บหมดทุกจุด
เก็บหมดครับ ส่งไปชุบ
แล้วก็เป็นไอตัวนี้เขาเรียกอะไรนะระบบน้ำมันใช่ไหมพี่
ระบบน้ำมันถัง A ครับถัง A นี่จะเป็นถัง A สร้างนะครับผมสร้างขึ้นมาเองแล้วก็ส่ง powder coat ส่วน regulate เนี่ยเป็นของ PPRC นะครับแท้
ครับผม
ใส่หัว fitting ทั้งหมด
แล้วเขาเรียกอะไรนะพี่ที่อยู่ใต้ท้องอ่ะ
ปั๊มติ๊ก
ใส่กี่ตัวพี่
คันนี้ใส่ตัวเดียวครับ
ใส่ตัวเดียว
ตัวเดียว ก็เกินพอครับแรงดันเหลือๆ
ผมเห็นบางที่ใส่ตัวหนึ่งบางเจ้าใส่สอง
สองตัวนี้จะเป็นปั๊มซิ่งแล้วคือปั๊ม
ระบบพวกเครื่องซิ่งอ๋อมีปั๊มทำปั๊ม
ใช่เครื่องซิ่งแล้ว ใช่ใช่
อ๋อ
ปั๊มซิ่งหัวฉีดโตต้องใส่ปั๊มติ๊กสองตัว
สวยงามเลย อ๋อโอเคครับผม แล้วก็ส่วนตัวนี้อ่ะพี่เขาเรียกคอน้ำ
คอน้ำครับ
อ่า
คอน้ำเนี่ยก็จะเป็นหัว fitting นะครับ PPRC AN16 นะครับเบอร์ใหญ่
ครับ
ชุดนี้ก็อยู่ รวมแป้นคอน้ำแล้วก็อยู่ประมาณ 4,200 ครับผม
4,200หม้อน้ำย่น
มาน้ำย่นแผงแอร์ย่นนะครับ
สวยงามเลย
ครับ
คือตัวนี้มันเป็นพัดลมของอะไรพี่ใบเดียวใบใหญ่
อันนี้เป็นพัดลมยุโรปครับ
อ๋อสวยงามเลย
ปกติจะใช้ของวอลโว่แต่ทีนี้ว่าของวอลโว่เนี่ย มันไม่มีประกันเพราะมันเป็นมือสอง
ครับ
ผมก็เลยมาเอาตัวเนี้ยของยุโรปเขามีประกันให้ก็เลยเอาตัวนี้มาใส่
ประกันตัวนี้ประกันเท่าไหร่พี่
ประกันปีหนึ่ง
ประกันปีหนึ่งการใช้งานยาวๆเลยสวยงามนะพี่แล้วก็จะมีพักน้ำถังพักน้ำตัวนี้เข้ามา
ใช่ ครับ เป็นถังพักน้ำเป็นหัว fitting นะครับของ
อ๋อ
NB
ก็คือนิดๆหน่อยๆอันนี้ก็ fitting
ใช่ใช่
ปกติที่พวกผมเห็นกันก็คือเป็นสายยางสีฟ้าสีอะไรเสียบ
เสียบ ครับอันนี้เป็น fitting ทั้งหมดครับ
โอ้ กี่บาทเนี่ยพี่เอาชุดเล็กๆเนี่ย
ชุดเล็กๆนี่เฉพาะสายนี่ก็1,000 กว่าบาทครับ
โอ้แต่หมายถึงการเก็บรายละเอียดของงานเนาะ
ครับ
เพื่อให้ความสวยงามแล้วอันเล็กๆท้ายนี้อะพี่
ไอตัวนี้จะเป็นกระปุกน้ำมัน power นะครับ
อืมครับผม
มันจะมีสาย fitting เข้าตัวปั๊มหนึ่งเส้นนะครับเส้นใหญ่แล้วก็เส้นเล็กเนี่ยมันจะมาเข้าฝั่งนี้เข้าที่
ครับ ครับ
rack นะครับ
ก็คือ
สายเส้นเล็กนี่คือมาเข้า rack นี่จะเป็นหัว fitting เหมือนกันนะครับ
ทุกอย่างจบ fitting ของ PPRC
ใช่ครับ PPRC ชุดใหญ่เลย
โอ้ สวยงามเลยพี่ สุดท้ายแล้ว
ก็จะเป็นคอเติมนะครับ
ขอเติมน้ำนิดๆหน่อยๆก็เอา
คอเติมน้ำ อันนี้เป็นคอเติมน้ำปัดน้ำฝนนะครับ
ครับ
เวลาเราจะปัดน้ำฝนเราก็เติมน้ำเข้าไปในนี้นะครับ
ครับผมก็คือใช้งานปกติบางเจ้าผมเห็นอุดไปเลย
ครับ เป็นหัว อุดไปเลยก็มีนะครับบางคนเขาไม่ได้ใช้ไงครับ
อ๋อ แต่ตัวนี้ก็ โทนดำแดง
ครับ
สวยงามไหมเนาะพี่ส่วนชุดกรอง อากาศตัวนี้ก็คือมันก็จะเป็นคอตรงใช่ไหมพี่
ใช่อันนี้เป็นท่อ air flow ตรงนะครับแล้วก็เป็นกองเนี่ยจะเป็น
ครับ
aero แท้
ครับ โอ้สวยงามเลยรายละเอียดนี่เล็กๆน้อยๆเอาทุกจุดน็อตนี่ไล่หมดเลยเนาะพี่
นะครับ ใช่ครับเนี่ยน็อตเป็นน็อตนคมนะครับแล้วก็แหวนรอง HPD
หัวแบบนี้เขาเรียกหัวน็อตอะไรพี่
มันเป็นหัวงาน CNC
อ๋อเหมือนคล้ายๆเฟืองนะ
นะครับ หัวเฟือง
ครับผม ไล่น็อตอะไรนี่ก็คือสรุปแล้วนี่ถ้าสมมติว่าลูกค้าเนี่ยมีห้องเครื่องเดิมๆมาใช่ไหมพี่ แล้ว เอาคันนี้เลย จบไปเท่าไหร่พี่คันนี้
คันนี้ จบไปที่ 160,000ถ้วน
160,000 บาท
60,000 บาทถ้วน
มาเดิมๆได้ไปแบบนี้เลย
ครับมาเดิมๆเลยห้องเครื่องไม่มีอะไรเลยอินเตอร์ลูกค้ามีมาแต่ว่าถอดขายแล้วให้เราขึ้นใหม่
ครับ อ๋อ ก็คือ
ขึ้นสดใหม่
อินเตอร์เป็นอินเตอร์เดิมก็คือยกขายทั้งชุดเลย
ครับ
อ๋อตัวนี้เราขึ้นใหม่หมดแต่อยู่ในงบที่160,000
ครับ ครับ
พร้อมอุดรูทำสีในห้องเครื่อง
ทุกอย่างที่เห็นแบบนี้เลยครับได้แบบนี้เลยมาเดิมๆเลยได้แบบนี้เลย
โอ้
คือมีทำสีอุดรูเก็บสายไฟย้ายแบตแล้วอะไหล่ชุบอะไหล่หัว
ครับ ครับ
fitting ทุกอย่างครบ
ครับ
หม้อน้ำ
รวม ถาดแบตด้วย
แอร์ถาดแบตทุกอย่างเลยครับ
โอ้ ก็ถือว่า
รวมเนี่ยรวมป้ายรวมโลโก้รวมทุกอย่างเลย ที่เห็นเนี่ย
คุ้มอยู่นะพี่
ครับ
หม้อน้ำย่นด้วย
ครับ
โอ้สุดๆก็คือระยะเวลาในการทำจอดทำล่ะพี่
1 เดือนครับ
1 เดือน
ครับ
ถ้าเราไม่รอนั่นรอนี่ก็แป๊บเดียวก็เสร็จประมาณอาทิตย์หนึ่งในการประกอบอะเนาะ
ครับ ครับ มันจะช้าเรื่องสายไฟกับทำสี
สวยงามเลยพี่ เพราะว่าเราต้องไปส่งอู่ในการทำสี
ครับ
สวยงามเลย เดี๋ยวให้พี่ชัย ฝากบอกเพื่อนๆหน่อยว่าติดตามพี่ชัยได้จากช่องทางไหนแล้วก็สอบถามได้อะไร
ครับผม
ครับผม
ก็ติดตามได้ที่Facebook นะครับ ชัยสเปคบาร์นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็เบอร์โทร
ครับผม
0851379714 นะครับผม
ครับผมโอ้
สนใจก็ มีงบประมาณเท่าไหร่ก็มาคุยกันนะครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะขึ้น Facebook กับเบอร์โทรของพี่ชัยไว้เหมือนเดิมเนาะ
ได้ ครับผม
ก็คือสำหรับลำนี้ พร้อมที่จะส่งมอบลูกค้าแล้วเดี๋ยวเราก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะติดตามช่องทางของผมนะครับก็คือช่องติ่งรถซิ่ง
ครับ
Society นะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยเนาะคลิปต่อไปเดี๋ยวจะไปเจอคันไหนอีกเดี๋ยวไว้พบกันนะครับ
ครับผม ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ